What do you think? There you go.
วันนี้เราจะมาทำจิตใจให้สงบ รวบรวมสมาธิและศรัทธาอันแรงกล้าไปพร้อมๆกับนักธุรกิจชื่อดัง ผู้มากความสามารถหลากหลายบทบาทคนนี้ ที่ไม่ว่าจะเป็นนักจัดรายการวิทยุ นักคิด และนักเขียน กับแนวทางการทำงาน และการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบอย่างลงตัว ในแบบฉบับของคุณดนัย จันทร์เจ้าฉาย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับมุมมอง ความคิด และตัวตนของเขาให้มากกว่านี้ใน Who I Am
ครับ ผมชื่อดนัย จันทร์เจ้าฉายนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีธุรกิจอยู่ 2 ธุรกิจ ก็คือบริษัท DC Consultants อีกบริษัทหนึ่งก็คือสำนักพิมพ์ DMG และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นประธานของมูลนิธิทำดีครับ มัธยมเนี่ยก็เรียนมัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลายที่โรงเรียนหอวัง นะครับ แล้วก็ตอนมีม.4 เนี่ยก็ไปสอบชิงทุน AFS ตอนอยู่ม.5 ก็เลย ไปเรียนที่อเมริกานะครับ ไปเรียนที่อเมริกา ช่วง high school ที่นู่นที่เซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรีสหรัฐอเมริกานะครับ พอกลับมาเนี่ยปรากฏว่า entrance ไม่ทัน เพราะว่าเขาเอ็นกันไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมาเรียนที่ abac <laughs> เพราะว่าไม่อยากจะเสียเวลา ก็แน่นอน abac มีชื่อเสียงทางด้านบริหารธุรกิจ นะครับ ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็เลือกเรียนสายนั้น แล้วก็ส่วน major ก็คือทางด้านการตลาด เพราะว่ามีความรู้สึกสนใจว่ามันมีความตื่นเต้นอะไรต่างๆ แต่จริงๆมันก็เป็นการ หักเห ต่างจากชีวิตที่เราเคยตั้งไว้นะครับ เพราะว่าตอนที่เป็นเด็กเนี่ยอยากเรียนรัฐศาสตร์การทูต คืออยากเป็นทูตมาก <laughs> นะครับ แต่ว่าเอ๊ะไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาครับ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เรียนใน สาขาหรือว่าด้วยจบไปแล้ววิชาชีพที่เราอยากจะทำใช่ไหมฮะ แต่ว่าคือจริงๆมันเหมือนกับว่าบางทีเราอาจจะยังค้นหาตัวเองไม่เจอก็ได้นะครับ แต่พอไปเรียนแล้วเนี่ยด้วยบรรยากาศของความเป็น abac เนี่ยก็มีความเป็นนานาชาติ อันนี้คือสิ่งที่ชอบ เพราะว่าการที่เราอยากจะเป็นนักการทูตเนี่ยหมายถึงว่าเราเป็นคนที่สนใจความหลากหลาย มีเพื่อนนะฮะต่างชาติ แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งอันเนี้ย abac เนี่ยใช่ เพราะว่าตอบโจทย์ให้เราตั้งแต่สมัยที่เราเรียนเมื่อ 30 ปีที่แล้ว จริงๆต้องบอกว่าเราอาจจะ ไปเร็วกว่าเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกหวงที่สุดน่ะ มีคนถามว่าหวงอะไรที่สุดในชีวิตคำตอบคือหวงเวลา เป็นคนที่หวงเวลามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเรียนเราก็ตั้งเป้าว่า ต้องเรียนให้จบเร็วคือ 3 ปีครึ่งควรจะจบแล้วนะฮะจบเนี่ยควรจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยเหรียญทองด้วย <laughs> คือเป็นคนที่ตั้งเป้าไว้สูงมากนะสมัยเด็กนะแต่ตอนนี้ไม่แล้วนะแล้วยังไม่พอนะครับยังกดดันตัวเองมากกว่านั้นอีกก็คือว่าจบแล้วเนี่ยอยากจะมายืนหน้าชั้นสอนเพื่อน ซึ่งมันก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าด้วยกฎของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับจะต้องมีประสบการณ์การทำงาน 2 ปี ก่อนที่คุณจะมายืนหน้าชั้นได้คือคุณจบเนี่ยคือไม่ว่าคุณจะจบเก่งยังไงเกรดสูงแค่ไหนแต่จบปุ๊บคุณก็มาสอนไม่ได้คุณต้องมีประสบการณ์การทำงานเพราะเขาต้องการคนที่มีคุณวุฒิและก็วัยวุฒิพร้อมใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เราตอนที่อยู่ปี 2 ที่ abac เนี่ย ก็เลยต้องไปทำงาน เพราะว่าเราตั้งเป้าชัดแล้วจบคือเพื่อนยังไม่จบเพื่อนยังเรียนอยู่เนี่ยเราต้องมายืนสอนหน้าชั้นคือมันเป็นความเท่อย่างหนึ่ง ก็ปรากฏก็ทำได้เพราะฉะนั้นถามว่าเริ่มต้นทำงานตอนไหนก็ตอนที่อยู่ปี 2 ของ abac สรุปว่าที่พูดมาทั้งหมดก็ ประสบความสำเร็จทั้งหมดตอนแรกเพื่อนไม่ยอมเลยครับเพื่อนท้าทายมากเพราะความเป็นเพื่อนไงจากเพื่อนแล้วเรากลายมาเป็นอาจารย์เนี่ยเขาก็ไม่เชื่อแต่เนื่องจากว่าเรามีสถานภาพที่สูงกว่าเราก็สามารถที่จะออกคำสั่งได้ครับแต่ท้ายที่สุดเพื่อนก็ต้องยอมนะครับแต่พอนอกชั้นเรียนเราก็ยังเป็นเพื่อนเหมือนเดิมแต่อยู่ในชั้นเนี่ยเราต้องวางบทบาทให้เหมาะสมทำอยู่ที่บริษัท Thomas Cook Traveler Check เป็นบริษัทของอังกฤษนะครับ ทำอยู่สักพักหนึ่งทาง American Express ซึ่งเป็นคู่แข่งกันก็มาติดต่อให้เราไปทำที่ American Express พอเข้าไปสัมภาษณ์ที่ American Express รู้สึกว่าคือจุดยืนขององค์กรเนี่ยมันตรงกับจุดยืนของเรานะเขามีคำว่า drive for excellence นะฮะคือว่าต้องมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศซึ่งมันใช่ตัวเรามากเลยเขาสัมภาษณ์เนี่ยเรายังไม่รู้เขารับหรือไม่รับเนี่ยลาออกแล้วจากที่เดิม นะพอจำได้ว่าผู้จัดการฝ่ายบุคคลติดต่อมาที่บ้านใช่ไหมฮะคุณแม่ก็บอกคุณดนัยลาออกจากที่เก่าแล้วผู้จัดการฝ่ายบุคคลก็ตกใจว่าเพราะว่า Amex เขายังไม่ได้ confirm ตำแหน่งแต่ว่าเรารู้ด้วยตัวเราว่ายังไงเราก็ได้ นะแล้วจริงๆแล้วนั่นก็เป็นจริงๆเป็นครั้งเดียวที่สมัครงานด้วยซ้ำไปนะครับไปเริ่มการทำงานในสายการประชาสัมพันธ์ นะครับอยู่ที่ American Express ตอนนู้นครับเมื่อ เกือบ30 ปีที่แล้วครับ สายการตลาดเนี่ยจะมองว่า PR เป็นแค่1ใน 4 4 mix product mix นะ product place price promotion PR เป็นส่วนหนึ่งของ promotion เราจบการตลาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีความ ตั้งใจเลยครับที่จะอยากทำงานฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วก็ไม่ได้เรียนมาด้วยการตลาดไม่ได้เรียนประชาสัมพันธ์มันคนละสายกันแต่พอได้มาเปิดใจ ที่จะเรียนรู้ว่าประชาสัมพันธ์คืออะไรเป็นครั้งแรกนะครับตอนนั้นเราก็รู้สึกโอ้ เป็นวิชาชีพที่มีเสน่ห์มาก น่าสนใจมากเลยนะครับมีเงินก็ทำไม่ได้ ประชาสัมพันธ์เป็นงานที่เงินซื้อไม่ได้ครับ มันต้องใช้ความสัมพันธ์ มันต้องใช้กึ๋นใช้ความเก๋ ใช้ศาสตร์ ใช้ศิลป์ ใช้ความเป็นมนุษย์ที่สูงมากเลย เพราะฉะนั้นพอเราได้เข้าไปเรียนรู้งานทางด้าน PR ตรงนั้นเนี่ย ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้เนี่ย ไม่เคยเปลี่ยน feel เลยครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณนายที่ American Express คือเบอร์1 GM นะฮะ ก่อนที่เขาจะลงนามแต่งตั้งเนี่ยเขาลงมาดู ลงมาดูหน้าเราแป๊บหนึ่งแวบหนึ่ง แล้วเขาก็มองว่าคนนี้มี potential หรือว่ามีศักยภาพสูงมาก ต้องเจียระไนเขา ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ตัวเลยว่าเอ๊ะเราสามารถจะเป็นนักประชาสัมพันธ์ได้ครับ นี่ต้องขอบคุณนาย ซึ่งเป็นชาวกรีกนะ ต้องขอบคุณเขามากๆเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีแถลงข่าว ใหญ่ของบริษัทฮะ ปรับโครงสร้างองค์กรนะฮะ ตัวเองก็ วางมือจากการเป็น CEO ใช่ไหมฮะ แต่องค์กรจะใหญ่มากเพราะว่าเราคุมทั้งหมดตอนนี้ 11 ประเทศ 13 ออฟฟิศละ นะฮะ ซึ่งไม่มีบริษัทไหนที่จะ เครือข่ายมากขนาดนี้ แล้วก็จะเป็น one stop คือเป็นจุดให้บริการจุดเดียวสำหรับลูกค้าที่มีความต้องการทางด้าน communication ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยครับ
วันนี้เรามีใครบ้างตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมครับพี่ คนที่แนะนำก็คือพี่ถูกไหมฮะ
ใช่
ท่านที่สองก็คือทางด้านของ
ไมเคิล
ไมเคิลคนที่สองนะครับโอเคครับ
ครับ Have you met
Yes, we just met
Oh, sorry.
In your waiting room.
บริษัทด้วยแล้วก็ strategic partner ของบริษัทนะครับ Welcome คุณ Michael from KL Malaysia แล้วก็
Guess we weren't born to be lovers.
Maybe in another time.
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระ
Part with the ordinary people.
ใครจะมาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกเขาก็สัมผัสได้แล้วเขาก็จะเข้ามาคุยกับเราบ่อยนะฮะอันนี้คือผลที่มันเห็นได้แบบเชิงประจักษ์มันมีความชัดเจนมากๆนะฮะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเรา มีปัญญาที่เฉียบคมมากขึ้นเรามีสตินะครับในการที่จะแก้ไขวิกฤตต่างๆในชีวิตของตนเองในชีวิตของคนอื่นๆเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันคิดได้ยังไงอ่ะมันเป็นปัญญาปิ้งเข้ามาปิ้งเข้ามาอย่างเงี้ยครับมันบอกไม่ถูกครับ อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเนี่ยคือผลลัพธ์จากการที่เราฝึก ปฏิบัตินะฮะแล้วที่สำคัญที่ทุกคนตกใจมากเลยเนี่ยนะเป็นที่เลื่องลือกันมากคือเป็นคนทำงานเร็ว นะสามารถจะเขียนหนังสือเนี่ยคนอื่นใช้เวลานานของเรา1อาทิตย์ถ้าเราตั้งใจเขียนเราก็เขียนได้อยู่บนเครื่องบิน เราก็เขียนหนังสือออกมาเป็นเล่มเลยบนเครื่องบินเท่านั้นนะคะคือหมายถึงว่าด้วยสมาธิที่เรามีเนี่ยมันเลยทำให้เราเป็นคนที่มี productivity คือมีผลผลิตที่ออกมาแล้วเราก็ยังงงโอ้แล้วทำได้ยังไงนะบางทีมีอยู่บางช่วงนะครับเป็นคอลัมนิสต์นะฮะนอกจากจัดรายการยังเป็นคอลัมนิสต์เขียนส่งหนังสือพิมพ์คือทุกคนขอมาคมชัดลึกกรุงเทพธุรกิจโพสต์ทูเดย์แบงกอกโพสต์เนี่ยประมาณเกือบ10ฉบับ นักข่าวยังบอกพี่เขียนมากกว่าหนูอีกนั้นพี่เอาเวลาไหนมาเขียนบอกว่า พี่ก็งงเหมือนกันนะแต่บางทีก็เดินออกมาบางทีมันก็ต้องหามุกการจะเป็นนักคิดนักเขียนมันต้องมีมุกมันต้อง มีประเด็นนะฮะก็เดินเนี่ยเดินถามสารทุกข์สุขดิบน้องๆในทีมพอเราได้ประเด็นมาปุ๊บเดินเข้ามาแป๊บเดียวฮะบทความเขียนเสร็จเรียบร้อย เด็กๆก็งงว่าพี่ทำได้ยังไงก็บอกว่าอันนี้คืออานิสงส์ของการที่เราได้ฝึกคือเราทุกคนมีแต่เราไม่ได้ใช้แล้วอีกอันนึงที่แบบชัดเจนมากคือความจำ นะฮะเวลาเข้าประชุมกับทีมงานเนี่ยจะมีทีมงานเยอะมี2บริษัทใช่ไหมฮะ ก็เป็นคนไม่ค่อยได้จดอะไรเท่าไหร่ครับแต่จะสามารถที่จะเดือนหนึ่งผ่านไปต่อจากนี้เนี่ยจะสามารถที่จะรู้ได้เลยว่ารายละเอียดตรงนี้ตรงนี้เป็นยังไงและไล่ตามได้หมดเลยครับก็มี2บริษัทนะคือ DC Consultants เนี่ยเป็นบริษัทประชาสัมพันธ์ผมเนี่ยวางมือจากการเป็น CEO ลงมาแล้ว แล้วก็ไม่มีตำแหน่งนะฮะเป็นแค่ที่ปรึกษาของบริษัทเท่านั้นแล้ววันนี้ก็มีการแต่งตั้ง CEO คนใหม่นะฮะซึ่ง เก่งมาก hyper มาก active มากดร.วิสิทธิเวคินนะครับอันนี้ก็คือเป็นก้าวหนึ่งของการทำงานก็พอถึงเวลาเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องหลีกทางให้คนที่เขา มีความสามารถมีไฟ แล้วก็เป็นคนที่รุ่นใหม่กว่าเนี่ยคือเป็นคลื่นรุ่นใหม่เนี่ยขึ้นมาแทนที่เราครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่มีหลายบทบาทแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นหัวใจที่เราทำทุกอย่างเลยเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องธรรมะ เราคิดเราก็คิดเรื่องธรรมะเขียนก็เขียนเรื่องธรรมะประชาสัมพันธ์การตลาดเราก็เอาเรื่องของธรรมะเข้ามาหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานการใช้ชีวิตแล้วก็การทำธุรกิจคือมันไม่เคยแตกกันเลยเพราะฉะนั้นถามว่า มันแตกต่างกันไหมมันอาจจะแตกต่างด้วย skill ที่ใช้แต่ว่ามันมีความร่วมกันโดยหัวใจของเราที่มันมีธรรมะครับก็ค้นพบหลังจากที่ได้เดินทางไปกราบท่านพุทธทาส นะครับตอนอายุสักประมาณ20ต้นๆ นะครับอยากจะรู้ว่าธรรมะคืออะไร ลงไปกราบท่านที่สวนโมกข์ที่สุราษฎร์ธานีนั่งรถไฟไปประมาณ10ชั่วโมงแล้ว ท่านพุทธทาสท่านก็เป็นพระที่น่าเคารพมากท่านเป็นปราชญ์นะฮะท่านก็สอนง่ายๆท่านบอกธรรมะคือการทำงานธรรมะคือหน้าที่ จงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างนะ คือท่านก็สอนแบบนี้ครับง่ายๆของท่านปรากฏว่า 2-3 ประโยคที่ท่านสอนเนี่ย เราเนี่ยใช้เวลาเกือบ20ปีครับ ที่จะตีโจทย์แตกว่าท่านสอนอะไร คือธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่ใช้ความคิดเข้าไม่ถึงฮะ ต้องเข้าถึงด้วยสภาวะด้วยการปฏิบัติ สิ่งที่เราได้มากที่สุดจากการที่เราสนใจและปฏิบัติธรรม คือความสุขเรามากขึ้นความทุกข์เราน้อยลง เราเป็นคนที่เบาอ่ะเราเป็นคนเบาเราเป็นคนสบายๆเราอยู่ตรงไหนเราก็มีความสุขและเราก็เห็นว่าไอ้ความสุขของเราเนี่ยมันเผื่อแผ่ และมันก็แบ่งปันไปกับคนที่อยู่รอบๆเรา มันก็กลายเป็นอะไรที่เราต้องมานั่งทบทวนจนกระทั่งเราก็ฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับจน20ปีผ่านไปคือต้องบอกว่าอายุประมาณ40กว่า 40กว่าเนี่ยนะครับถึงจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการทำหน้าที่โดยธรรมเที่ยงธรรมเป็นธรรมทำหน้าที่โดยไม่มีตัวตน โดยไม่เข้าไปปรุงแต่งโดยจิตว่างมันคืออะไร เหมือนกับที่พระเจ้าเคยตรัสสอนเอาไว้บอกว่า จงทำความดีเหมือนกับนกที่โบยบิน บนท้องฟ้าแล้วไม่ทิ้งรอยเท้า ใช่ไหมครับเพราะว่านกบินไปไหนเนี่ยบินไปทั่วเลยแต่ไม่เคยมีรอยเท้าของนกเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันเนี่ยเราอยากจะเป็นคนดีเราอยากทำดีแต่ว่าในหลายๆกรณีเนี่ยเราก็ยังอวดดีถือดียึดดีติดดีแล้วก็การที่เป็นคนดีก็ทำให้คนอื่นเลวไปด้วยซึ่งมันไม่ใช่เลยครับแต่ถ้าเราทำความดีเหมือนกับนกที่โบยบินไม่ทิ้งรอยเท้าเนี่ยโหมันอิสระเสรีแล้วมันก็มีพลังที่มันยิ่งใหญ่แล้วเราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศขับเคลื่อนอะไรที่มันดีงามให้กับประเทศเนี่ยได้หลายครั้งจริงๆต้องบอกว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยทำมาด้วยหลักความคิดตรงนี้ของท่านพุทธทาสภิกขุเลยครับ
There you go. You.
งานเขียนเนี่ยก็มีออกมาหลายแนวนะครับเรื่องของการตลาดเรื่อง branding อยากดังต้องโดดเด่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยจะมาเน้นอยู่2แนวเคยแปลนวนิยายด้วยนะครับแต่รู้สึกไม่ใช่ทางกว่าจะแปลจบโอ้เมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย <laughs> คือรู้สึกมันเสียเวลาตัวเองนะ ฮะ สุดท้ายเนี่ยก็มาค้นพบตัวเองว่าเราเนี่ยถนัดงาน2แนวก็คือ หมวดหนังสือในหลวงแล้วก็หนังสือธรรมะนะฮะหนังสือในหลวงเนี่ยต้องบอกด้วยความประทับใจ ดีใจแล้วก็ภูมิใจก็คือว่าหนังสือที่ทำเนี่ยนะครับได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพเป็นหนังสือยอดเยี่ยมประจำปีและท่านก็รับสั่งชมว่าสวยงามมากยอดเยี่ยมมากไม่มีแล้วนะครับชื่อหนังสือตามรอยพระยุคลบาท รัชกาลที่9นะครับแล้วก็หนังสือในหลวงหลายๆเล่มออกมาเล่มหนึ่งที่รู้สึกว่าภูมิใจที่สุดอีกเล่มหนึ่งก็น่าจะเป็นธรรมดีที่พ่อทำ เป็นหนังสือเกี่ยวกับในหลวงเล่มนี้เขียนบนเครื่องบิน เขียนโดยที่ว่าฝรั่งบอกว่าคนไทยโชคดีที่มีในหลวง นะเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีที่มีในหลวงแต่ฝรั่งถามต่อบอกว่าทำไมประเทศชาติอยู่เป็นแบบนี้ ฟังแล้วมันสะอึกนะฮะ ในขณะที่คน 7,000 ล้านเนี่ย 6,900 ล้านคนไม่มีชนชาติไหนโชคดีเหมือนคนไทยที่เรามีในหลวงทรงเป็นต้นแบบทุกอย่างทุกด้านนะครับและอีกเล่มหนึ่งก็ประทับใจด้วยที่เกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวจริงๆมีหลายเล่มนะครับแต่อีกเล่มหนึ่งก็ใช้เวลาเล่มนี้4 ปี ในการเรียบเรียงนะฮะเป็นภาษาอังกฤษฮะชื่อ King ภูมิพล Adulated of Thailand เป็น book series ครับ3เล่มเล่มแรกเนี่ยสำหรับเด็กๆเด็กประถมนะฮะ From Prince to King อีกหมวดหนึ่งก็จะเป็นหนังสือธรรมะครับหนังสือธรรมะแต่เล่มที่ดังมากๆน่าจะเป็น White Ocean Strategy กลยุทธ์น่านน้ำสีขาวซึ่งตอนนี้ก็พิมพ์น่าจะเกือบ20 ครั้งนะครับแล้วก็กำลังได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆทั้งหมด8ภาษาภาษาที่ตื่นเต้นที่สุดตอนนี้กำลังรอลุ้นมากเลยแปลมา3 ปีแล้วนะฮะแก้แล้วแก้อีกนะครับภาษาจีน เพราะจีนก็ 1,400 ล้านคน นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้ตลอดเวลาตั้งแต่เราเป็นเด็กนะครับอันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ นะคือเป็นเด็กถนัดซ้ายแล้วตอนเข้าโรงเรียนเนี่ยครูบังคับให้เขียนมือขวา วันรุ่งขึ้นคุณพ่อคุณแม่บุกไปหาครูแล้วไปบอกครูบอกว่าอย่าบังคับให้ลูกเขียนมือขวาลูกฉันเป็นอย่างนี้ดีที่สุดแล้ว ลูกฉันดีที่สุดในสิ่งที่เขาเป็น มันอยู่ในจิตใต้สำนึกตั้งแต่เด็กเด็กเด็กตัวเล็กๆอ่ะแต่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกว่าเราคือสิ่งที่ดีที่สุดในสิ่งที่เราเป็นมันก็พัฒนาความคิดขึ้นมาเรื่อยๆจนมันมองย้อนกลับเอ๊ะเรารู้สึกอย่างนี้กับตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่อ๋อก็ได้ยินประโยคแบบนี้จากพ่อจากแม่พ่อกับแม่ไม่เคยบังคับเลยไม่เคยบอกเลยว่า เราจะต้องเป็นไปตามกิเลสของท่านนะใช่ไหมฮะให้เรารู้จักตัวเองเคารพตัวเองรักตัวเองคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูแบบให้เรา เป็นอิสระนะครับให้เราพึ่งพาตัวเองอยู่บ้านคนเดียวตั้งแต่เด็กๆไปไหนมาไหน ตั้งแต่ป.1 แล้วนะครับ ไม่ไปรับไปส่ง คือไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเขาไม่ห่วงเขารักแต่เขาบอกว่าลูกจะต้องช่วยเหลือตัวเองจริงๆแล้วตอนนี้มีมูลนิธิชื่อมูลนิธิทำดีนะโดยที่มีคำขวัญว่าเป็นประทีปแห่งความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเพื่อนมนุษย์นะฮะอันนี้คือปรัชญาของมูลนิธินะครับตอนนี้เราก็ทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้บนผืนแผ่นดินไทย ถามว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ไหมก็คงทำไปเรื่อยๆครับคือมันไม่ได้มีความเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแต่ว่าเรายังไม่ขาดซึ่งพลัง ที่เราจะลุกขึ้นมาขับเคลื่อนเพราะว่าปรัชญาข้อหนึ่งที่เรามีอยู่ตลอดเวลาก็คือนอกจากว่าเราจะมีความสุขทุกลมหายใจแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีหัวใจที่เป็นสุขทุกครั้งที่มันเต้นเพื่อผู้อื่น แล้วไอ้หัวใจที่มันเต้นเพื่อผู้อื่นเนี่ยมันเป็นหัวใจที่มันยิ่งใหญ่อะแล้วมันก็มีพลังแล้วมันก็ทำให้เราดูแลตัวเองได้ดีนะครับสุขภาพเราก็แข็งแรงเราทำงานมาจะ50ปีเนี่ยนะครับ ไม่เคยลาป่วยเลย ขนาดเป็นงูสวัสด์ซึ่งไม่เคยเป็นเลยก็ หมอก็ตกใจว่าทำไมหายได้ยังไงก็เพราะว่าทุกจังหวะการเต้นของหัวใจเราเนี่ยมันเป็นไปเพื่อประโยชน์และมันเพื่อความสุขของผู้อื่นนะฮะ เนี่ยครับก็เลยมันก็ทำไปเรื่อยๆครับถามว่าจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ไหมก็ทำไปเรื่อยๆครับไม่ได้ตั้งเป้าอะไรว่ามันต้องใหญ่มากเพียงแต่ว่าอย่าปล่อยลมหายใจของเราให้สูญค่าแค่นั้นเองครับเราไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครเพราะว่าไม่มีวันที่จะมีใครที่จะเหมือนเราเลยในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือหาหัวใจของเราให้เจอหัวใจของเราก็คือความรักความศรัทธาแล้วก็ความตระหนักรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรคนทุกคนจะเกิดมาแตกต่างกันเพื่อเหตุผลที่แตกต่างกันแต่เราต้องหาหัวใจของเราให้เจอก่อนแล้วน้องต้องรีบหาหัวใจของน้องให้เร็วนะครับหาหัวใจเราเจอเมื่อไหร่เราก็จะมีชีวิตที่เป็นสุขแล้วก็มีพลังมากๆก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับ
และนี่คือเรื่องราวของนักธุรกิจผู้มากความสามารถคนนี้ดนัย จันทร์เจ้าฉาย ผู้ที่เน้นแนวคิดในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม และธรรมะนำมาผสมผสานในการใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว กับความสุขที่เกิดขึ้นจากความศรัทธาของผู้ชายคนนี้ ที่นอกจากจะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเองแล้ว ยังพร้อมที่จะแบ่งปันและเผื่อแผ่ความสุขให้กับคนอื่นอีกด้วย หวังว่าเรื่องราวของผู้ชายคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครๆอีกหลายคน แล้วสัปดาห์หน้า Who I Am คนต่อไปจะเป็นใครนั้น ติดตามได้ทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป ทางช่อง True Vision 54 และ 70 กับ Block A Entertain Your Brain